สวัสดีค่ะ ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ คลิปนี้เราจะมาเข้าใช้งานโปรแกรม Resection กันนะคะ เป็นโปรแกรมที่ช่วยคำนวณหาจุดตั้งกล้องให้เรานะคะสำหรับกล้องที่ใช้งานจะเป็นกล้อง TOTAL Station นะคะ ยี่ห้อ DADI ค่ะ ดี ที เอ็ม หกสองสอง อาร์ สี่ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานกันเลยค่ะ ค่ะในการเข้าใช้งานโปรแกรม Resection นะคะ เพื่อหาจุดตั้งกล้องนะคะ ให้เราเข้าไปที่เมนูค่ะ ตัวโปรแกรม Resection นะคะ จะซ่อนอยู่ใน Layout อีกทีนึงนะคะ ให้เรากด เอฟ สอง เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ read ไฟล์งานนะคะ ขึ้นมานะคะ จะเป็น อาร์ เอส หนึ่ง นะคะ กด Enter ค่ะ จากนั้นนะคะ กด เอฟ สี่ เพื่อเปลี่ยนหน้าจอนะคะ ให้เป็นโหมดหน้าที่สองทับสองนะคะ ตัว Resection นะคะ ก็จะอยู่ในนี้นะคะ กด เอฟ หนึ่ง เพื่อเข้าใช้งานได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เรากด เอฟ สาม เอส เค พี ตรงนี้เพื่อเริ่มป้อนค่าพิกัดได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นหน้าจอที่ให้เราป้อนค่าความสูงของตัวกล้องนะคะ ตรงนี้เราไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ หรือถ้าต้องการใส่ก็คือให้เรากด Input นะคะ ป้อนค่าความสูงค่ะ คลิปนี้เราไม่ได้ใส่นะคะ เราก็กด Enter ค่ะ Enter ค่ะ หน้าจอก็จะขึ้นมานะคะ จะเป็น N จุดที่หนึ่งนะคะ ศูนย์หนึ่ง นะคะ ตรงนี้ให้เราป้อนค่าพิกัดจุดแรกเลยค่ะ โดยกดไปที่ เอฟ สาม นะคะ เอ็น อี แซด ค่ะ ค่าพิกัดแรกนะคะ ที่เราจะใส่นะคะ ค่า N ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามจุดหก นะคะ ส่วนค่าพิกัด E จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะคะ จากนั้นกด Enter ค่ะ กด Enter ได้เลยนะคะ แล้วก็กด เอฟ สี่ เพื่อยิงนะคะ เรียบร้อยค่ะ ต่อมานะคะ หน้าจอก็จะแสดง เอ็น ศูนย์สอง นะคะ นี่ก็จะเป็นจุดที่สองนะคะ ที่เราต้องป้อนค่าพิกัดนะคะ กด เอ็น อี แซด ที่ เอฟ สาม ได้เลยค่ะ จุดที่สองนะคะ ของเรานะคะ ก็จะเป็นค่า N นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม นะคะ จุดหก ค่ะ ส่วนค่าพิกัด E นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสอง นะคะ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสอง แล้วก็กด Enter นะคะ อันนี้จะเป็นค่าความสูงนะคะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ เมื่อมายังหน้าจอนี้นะคะ ให้เราคลายล็อกตัวกล้องนะคะ เล็งไปยังจุด point ที่สองนะคะ ที่เราคีย์ค่าพิกัดเมื่อสักครู่ค่ะ ค่ะ เราหมุนกล้องมายังจุดที่สองเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการยิงนะคะ โดยที่กด Read นะคะ ที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรากด เอฟ สี่ นะคะ เพื่อคำนวณค่ะ แล้วก็กด เอ็น อี แซด นะคะ นี่นะคะ จุดตั้งกล้องเขาก็จะขึ้นให้นะคะ ก็คือจุดที่เราตั้งกล้องอยู่เนี่ย ค่า N จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดห้าหกห้า นะคะ ค่าพิกัด E จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสองหนึ่งห้า นะคะ เมื่อเราต้องการบันทึกจุดตั้งกล้องจุดนี้นะคะ ก็ให้เรากด Save ค่ะ กด Yes นะคะ เรียบร้อยค่ะ ค่าจุดตั้งกล้องที่เราหาได้เมื่อสักครู่นะคะ มันก็จะรันเด้งไปอยู่จุดตั้งกล้อง อของ Layout นะคะ นี่นะคะที่เราหาได้เมื่อสักครู่ค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ มาลองเล่นลองเทสกล้องดูได้นะคะ ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตของเรานะคะ จะตั้งอยู่ที่รังสิตคลองสองค่ะ หรือว่าโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หก แปด ห้า สี่ ค่ะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ แอสไซ ค่ะ อาร์ เอส ไอ เก้าเก้า ค่ะ ทัก ไลน์ ไอ ดี มาคุยกันได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ